ฮีโร่หนุ่มช่วยชีวิตแมว หลังพลาดท่าพลัดตกลงแม่น้ำ คนงานท่าเรือในลอนดอนได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษหลังช่วยแมวให้รอดจากการจมน้ำในแม่น้ำเทมส์ ภาพวิดีโอฉบับนี้ถูกโพสต์ไปที่ Facebook โดย Royal Dog จากกรุงลอนดอน วิดีโอฉบับนี้แสดงให้เห็นภาพของสกอตต์เดอร์เบน วิศวกรและผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการของท่าเรือ ที่ได้กระโจนเข้าไปช่วยชีวิตเจ้าเฟลิกซ์ ที่ต้องลงไปอาบน้ำหลังต่อสู้กับแมวอีกตัว แต่กลับพลาดท่า ถูกส่งลอยละลิ้วลงไปสู่ความเปียกปอน สกอตรีบวิ่งไปคว้าคอเจ้าแมวตัวเล็กๆไว้ได้ ก่อนที่มันจะจมลงไปสู่ก้นแม่น้ำ โฆษกท่าเรือกล่าวว่า เจ้าคิตตี้ตัวเนี้ยไม่ได้รับบาดเจ็บหรือความกระทบกระเทือนใด ๆ อย่างไรก็ตาม เราคิดว่าเจ้าเหมียวน่ะอาจจะบาดเจ็บที่หัวใจ จากการเสียหน้าอย่างรุนแรง เพราะทุกคนต่างก็แอบพากันหัวเราะเยาะเย้ยลีลาลอยละล่องของเจ้าเหมียวตัวเนี้ย